พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลจากศึกษาธิการสำนักงานการประชุมโครงการพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลทางการศึกษาเพื่อสนับสนุนนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ท่าน ก่อนอื่นก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ก็ทำให้ล่วงเลยเวลาการประชุมที่ได้นัดหมายไว้ว่านะครับก็เลยทำให้เสียเวลาไป ตามที่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ทางคณะผู้รับผิดชอบนะครับจะดำเนินการในส่วนของโครงการพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลทางการนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ทำการได้ประเมินผลการจัดการศึกษานะครับที่นพดลดำเนินการมานะครับก็ เป็นไปตาม วัตถุทำความเข้าใจแล้วก็ได้ ทราบว่าเป็นเรื่องของการติดตามการทดลองใช้เครื่องมือการศึกษาประถมศึกษาสตูลนะครับก็ยินดีเด็กในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลและก็เด็กสตูลโดยภาพรวมครับก็
ค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ ค่ะและลำดับถัด
ครับ ขอกราบเรียนนะครับท่านครับก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งทางผมนะครับ ก็ได้พัฒนากับทีมเนี่ยปิดโครงการนะครับ แล้วก็เราได้ลงโรงเรียนนะครับ ทั้งโรงเรียนนำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะครับ แล้วก็โรงเรียน นอกพื้นที่
ขอบเขตนะฮะปลดล็อกเรื่อง ข้อจำกัดทางการเรียนนะครับ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ของโรงเรียนหรือครูประจำชั้นนั้นๆนะฮะเปลี่ยนจากครูให้หลักการที่เรียกว่า social based learning คำว่าโมดูลด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละโมดูลให้เห็นภาพเรื่อยๆนะครับ โมดูลที่ 1 คือแหล่งความรู้ออนไลน์นะครับ หรือเราเรียกว่า
เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยใช้พัฒนากระบวนการและกิจกรรมการเรียนการสอน เราเรียกไอ้แพลตฟอร์มแบบนั้นเนี่ยว่า digital concept ของโซเชียลมีเดียบวกกับการเรียนการสอนที่ใช้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับงั้นเราจะใช้กลไกของโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนให้ผู้เรียนสนุก แล้วก็ผู้สอนสนุก แล้วก็สร้างความรู้ด้วยกันใน community แบบออนไลน์ ทั้งครู ทั้งนักเรียน ทั้งผู้ปกครอง แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญครับอันนี้ concept คร่าวๆครับดีที่เราเรียกว่า digital platform นะครับ เอามาใช้เพื่อยกระดับการศึกษาให้มันเกิดขึ้นในระดับ ท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็ประเทศนะครับ
ผู้ที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาใช้นะครับเพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ฟรีนะครับ สามารถ 100%ครับฟรีก็คือเข้าใช้ใครมีสิทธิ์ก็เข้าใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็พัฒนาให้มันมีศิลป